ฮัลโหล 1 2 3 4 test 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 สวัสดีนะครับทีม TKP ตากทุกท่านนะครับ ผมก็จะมาสอนทุกคนสร้างเว็บไซต์ด้วย Google Sites นะครับของ TKP นะครับ โดยวันนี้นะครับจะมาสอนสร้างให้ได้ตามโครงสร้างเว็บนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ดูโครงสร้างเว็บไซต์ที่เราต้องสร้างนะครับ ในส่วนของสีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือหน้า Home นะครับ เป็นหน้าแรก หน้าของกศน.ตำบลเราข้อมูลต่างๆนะครับ 2 คือสีเขียวคือแหล่งเรียนรู้แล้วก็ภูมิปัญญาของเราสีเขียวเราต้องสร้างขึ้นมาใน5หัวข้อนะครับ ที่เขาบังคับนะครับในเรื่องของนะครับนี่นะครับอาชีพท้องถิ่นนะครับแหล่งเรียนรู้ชุมชนนะครับทั้ง5หัวข้อที่เราต้องเขาบังคับให้เราต้องสร้างนะครับ ส่วนสีส้มก็คือเรื่องหรือบทความที่คุณครูได้ไปทำบางท่านก็เรื่องเดียว5บทความนะครับ ก็จะอยู่ในของช่วงเดียวนะครับ แต่คุณครูก็ต้องสร้างสีเขียวไว้ให้ครบ5นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ คุณครูก็เข้า Google Chrome ก่อนนะครับ Google Chrome นะครับมาโผล่หน้านี้นะครับลำดับแรกนะครับ ต่อไปคือเราต้องล็อกอินให้เป็น Gmail นะครับล็อกอินตรงนี้นะครับ ให้เป็น Gmail ที่คุณครูส่งผมมานะครับ ของผมมีแล้วนะครับ บัญชี Gmail นี้ ก็เข้ารหัสผ่านครับนะครับ ก็จะล็อกอิน ถ้าล็อกอินเสร็จแล้วก็จะขึ้นด้านบนขวานะครับ ข้างบนขวาว่าเป็นรูปเรานะครับ หรือบางคนก็จะมีไม่ได้เอารูปลงก็จะเป็นสี แต่เป็น Gmail เราแล้วนะครับสำคัญตรงนี้นะครับ ต้องเซต Google Chrome ให้เราไปเข้าระบบ Gmail เราก่อนนะครับ ต่อไปก็พิมพ์ที่ Google ตรง search หาคำว่า site นะครับ site แล้วก็กด Enter เข้าไปนะครับ มันก็จะโผล่มาหน้านี้นะครับ Site Google นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปตรงนี้ ก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าไซต์นี่คือเว็บไซต์ของเรานะครับ ครูที่ใช้ Gmail ถูกมันจะมีตรงนี้โผล่เข้าไปใน Gmail ของคุณครูเองแล้วนะครับ มันเป็น TKP ห้องเรียนรู้ของ 04 ของเรานะครับ ตอนนี้ตอนแรกนะครับ เราก็เข้ามาดูที่ Template นะครับ Template เราจะใช้ Template ของเขาที่เขามีให้เรานะครับ เพื่อเป็นการง่ายนะครับต่อเป็นการ guideline เป็นการง่ายต่อเราทำต่อไปนะครับ ให้ครูเข้าไปเลือกนะครับ มันมีหลายอย่างที่เราจะเลือกนะครับ portfolio ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพร้านอาหารนะครับ ก็จะเป็นภาพ ส่วนผมเลือกตรงอะไรกันครับ ชื่อกิจกรรม นะครับ คลิกเข้าไป มันก็จะไปโผล่ตรงหน้าของเรานะครับ นี่คือหน้าแก้ไขนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคล้ายๆกึ่งๆ PowerPoint แล้วก็ Microsoft Word สามารถ Copy วางได้ หรือว่าสามารถลากเนื้อหาบางส่วนไปนู่นไปนี่ได้นะครับ ก่อนอื่นเราขอแนะนำนะครับ ผมขอแนะนำเมนูก่อน ตอนนี้ก็เป็นหน้าแรกของเว็บไซต์จะโผล่ไปหน้าเมื่อกี้นะครับ ชื่อกิจกรรมตรงนี้เราก็เปลี่ยนไปเลยนะครับกศน. ของท่านตำบลอะไรครับ ใส่ลงไปเลยนะครับกศน.ตำบลนะครับตรงนี้มันจะบอกว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดไว้ในไดรฟ์คุณแล้วนะครับ ข้อมูลทุกอย่างจะอยู่ในไดรฟ์ของ Gmail ท่านนะครับ มันจะบันทึกให้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็เป็นยกเลิกการทำงานนะครับ เหมือน Microsoft Word เลย แล้วก็ทำงานล่าสุดซ้ำอีกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหมือน PowerPoint ที่เราทำไปแล้วก็ให้แสดงนะครับ ก็ตรงนี้มันก็จะแสดงว่าตอนนี้หน้าเว็บเราเป็นยังไง สามารถเลือกฟังก์ชันได้ว่าจะดูยังไง ดูเป็นบนแท็บเล็ตไหมหรือว่าดูเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่าดูเป็นหน้าคอมพิวเตอร์นะครับ ไอตัวนี้นะครับมันเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปนะครับ มันจะเขียนให้เลย มันจะทำให้เราอัตโนมัติว่าเนี่ยเวลาเราเปิดในโทรศัพท์มันจะหน้าจอยังไงปรับให้โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งปกติถ้าเขียนเว็บไซต์เมื่อก่อนไม่มีฟังก์ชันนี้ต้องเขียนแยกกันต่างหากนะครับ แล้วก็กดกากบาทออกไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการคัดลอกลิงก์เว็บไซต์ถ้าเราทำเสร็จแล้วเผยแพร่แล้วเราค่อยก๊อปส่งนะครับ ตรงนี้ถ้าส่งงานจะให้คุณครูกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ Copy ส่งผมนะครับ แชร์กับผู้อื่นนะครับ นี่เราจะแชร์ให้ใครบ้างนะครับ อย่างเช่นถ้าใครจะแชร์ให้สมมุติว่าอำเภอเมืองเนี่ยจะให้ครูโอช่วยก็เอา Gmail ครูโอครูโอก็จะเห็นใน Google Sites โผล่มาด้านล่างนะครับ โผล่มาด้านล่างของตรงนี้ของครูโอเขานะครับ ประมาณนี้นะครับเรื่องแชร์การตั้งค่านะครับ การนำทางหมดด้านบน นี่เราก็อย่าเพิ่งไปยุ่ง มีอีกหนึ่งโลโก้นะผมจะอัพไว้ให้นะครับโลโก้โอเคนะครับโลโก้นี้แล้วนะครับเมนูด้านนี้บ้างทำซ้ำเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูแล้วเผยแพร่นะครับพอเราทำเสร็จในลักษณะหนึ่งเราก็จะทำการเผยแพร่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีนึงหลังจากที่ทำเสร็จแล้วว่าจะเผยแพร่ในลักษณะไหนนะครับ มาดูเมนูนะครับ เมนูด้านบนเรานะครับ หน้าแรกกำหนดการผู้บรรยายสถานที่จัดงานเราลองดูกันครับว่าตัวไหนมันน่าที่จะไปเปลี่ยนเป็นของเราได้นะครับหลักๆใช้การแก้ไขของเขาให้เป็นของเรานะครับ อย่าไปคิดเริ่มต้นใหม่ ถ้าเริ่มต้นใหม่ได้ก็ดีนะครับ เป็นการ create ที่ดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้การรื้อแล้วก็ทำ adapt ให้เป็นของเรานะครับ เพราะเขามีมาเพื่อให้เราปรับใช้อยู่แล้วนะครับ นะครับเราจะสร้างตรงนี้หน้าแรกกำหนดการให้มีเหมือนที่โครงสร้างเว็บเมื่อกี้นะครับ จำได้ไหมครับสีแดงสีเขียวสีส้มนะครับ นะครับ มาแนะนำเมนูด้านขวานะครับแทรกนะครับแทรก ว่ามีอะไรบ้างนะครับเราลงเลื่อนขึ้นไปนะครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนตอนนี้ก็จะมีทั้งสถานที่กศน.ตำบลเนี่ยใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือรูปภาพต่างๆเราก็ใส่ได้ตัวนี้นะครับ ทีนี้เราลองคลิกเข้าไปในหน้างานก่อนแล้วก็เพิ่มข้อความนะครับกล่องมันก็จะโผล่มาตรงนี้นะครับเราจะพิมพ์อะไร เพื่อ อะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ลองดูครับแล้วก็ถ้าเราจะแทรกรูปภาพ คลิกตรงนี้แล้วก็อัปโหลดนะครับ ก็จะโผล่ไป อะไรก็ว่าไปนะครับ ของเรา จะฝังหรือว่าจะเข้าไปใน Drive Google ตัวนี้นะครับเราอาจจะมีรูปในนั้นใน Drive ต่างๆ เข้าไปดึงตรงข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ Layout นะครับเราสามารถปรับได้นะครับ จะปรับเป็นอย่างนี้ก็ได้นี่ก็ได้นะครับในส่วนของ ในหน้าเนื้องานนะครับนี่ก็ได้คลิกลองไปครับ ไม่เสียหายครับกด Ctrl Z ก็ได้นะครับ หรือกดกลับ มันก็จะกลับคืนเหมือนเดิมนะครับคุณครูลองเล่นครับดูหลายๆอย่างเผื่อเรา จะมีไอเดียนะครับ ตรงนี้นะลงมาด้านล่างก็มีกดยุบได้นะครับตรงนี้ถ้าเรามีข้อความเยอะๆลองดูนะครับนี่ มันก็จะเวลาแสดงออกมาก็จะเป็นยังไงนี่มาดูกัน นี่นะครับข้างล่างเรามีให้ยุบได้ ตรงนี้นะครับยุบได้นี่ นะครับมันก็จะสามารถยุบได้สารบัญ นะครับสารบัญตรงนี้คือถ้าหน้าแรกเนี่ยนะครับเรามีหลายหัวข้อแต่เราอยากได้ให้สารบัญเนี่ยมาโผล่ตรงข้างบนกดไปครับนี่ มันก็จะเอา จากข้างล่างทั้งหมดขึ้นมาไว้แล้วก็สามารถเรากดลัดตรงนี้ได้นะครับ แต่ตรงนี้คือดูแล้วมันเยอะเกินนะครับในตัวของหนังสือ เราก็ไม่ใช้นะครับมีภาพหมุน นะครับ สมมุติว่าเราอยากจะใส่ภาพตรงนี้ ภาพหมุนนะครับเลือกภาพอัปโหลดภาพขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ สามภาพแทรกไปนะครับ แล้วมันสามารถลากไปได้ตรงกลางจัดกลางหรือว่าตรงนี้ให้เต็มหน้าจอ นะครับคลิกเข้าไป ก็ได้นะครับลงตรงนี้ประมาณนี้นะครับก็กดตรงนี้นะครับแสดงตัวอย่างลองดู ไหนนะเมื่อกี้เราใส่รูป ฮัลโหลไปไหน เอาตรงนี้ ไปไหนลองดูสิ ตรงนี้นะครับผมมาละ มันน้อยล้ำหน่อย ประมาณนี้ครับคุณครูก็เอาไปแดปใช้ปรับใช้กันนะครับ ต่อมาเป็นปุ่ม นะครับ สมมุติว่าคุณครูจะให้กดปุ่มเนี้ยนะครับกดปุ่มคลิกปุ่มขึ้นมา ปุ่ม ไปหน้าแรก เนี่ยครับแล้วก็มันจะมีลิงก์เนี่ยมันจะให้เราเลือกได้หรือว่าเราจะไปลิงก์ที่อื่นก็กดวางไปนะครับ เนี่ยครับมันก็จะเป็นปุ่มมา พอเรากด ตัวอย่างนะครับหน้าแรก ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ยเนี่ยครับ มันก็จะโผล่หน้าที่เราวางลิงก์ไว้เขาเรียกลิงก์ไปตรงนู้นนะครับ กดกากบาทออกไป นะครับ ประมาณนี้นะครับ YouTube สมมุติว่าเราจะใส่วิดีโอไว้ไปในหน้าแรกของเรา บางท่านมีวิดีโอที่ถ่ายของกศน.ตำบลไว้แล้วนะครับก็หาที่วาง YouTube แต่ต้องขึ้นในลิงก์ YouTube ก่อนนะครับ อัปโหลด หากศน.ตากเอา มีไหมนั่น อำเภอเมืองตากครับสรุปงานมาเลย นี่ ขโมยของครูโอมานะครับ โผล่ไหมนั่น มาด้วย โอเค นะครับนี่คือ แทรกเป็นในเมนูแทรกนะครับมีปฏิทิน ใครจะทำอะไรที่ไหนยังไงเหมือนผอ.ว่านะครับใส่ปฏิทินไปได้ นะครับวันหยุดชดเชยวันอะไรนะครับลองเลือกดูที่เราจะใช้นะครับใส่ PowerPoint ได้ไหมครับ ใส่ PowerPoint ได้นะครับ แต่เป็น PowerPoint ที่เราต้องอัพไปลงใน Google Slide แล้วนะครับ ใส่แผนภูมิได้ไหมครับใส่แผนภูมิได้ด้วยนะครับ แต่เราต้องเอาไปใส่ใน Google Sheet เรียบร้อยแล้วนะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ไปลิงก์ในเนี้ยเข้าไปใน Google นะครับ ก็จะลิงก์ได้นะครับ อ่ะทีนี้เมนู ตรงนี้นะครับแทรกเรียบร้อยแล้วหน้าเว็บต่อนะครับ หน้าเว็บนะครับที่เราจะทำเนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะครับ เมนูด้านบนนี้นะครับเมนูด้านบนที่เราจะทำตามโครงสร้างมี Home มีสีเขียวมีสีส้มนะครับ ไปดูกันตอนแรกเราหน้าแรกเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นเขาให้ทำเราเป็น Home ใช่ไหมครับ HOME Home ต่อไปเขาอยากให้เราได้ แหล่งเรียนรู้นะครับ อันไหนจะใช้กับแหล่งเรียนรู้ดีนะเราไปดูก่อนครับท่าน คุณครูครับว่าอันไหนมันน่าจะไปใช้กับแหล่งเรียนรู้ตรงนี้มันน่าได้อยู่น่าเดี๋ยวเปลี่ยนนี้เป็น แหล่งเรียนรู้เอานะครับ ดู เอามาไว้ตรงนี้ก่อน ย้ายได้นะครับ คุณครูคลิกแล้วก็ลากไปลากมานะครับ ได้นะครับ อย่าไปลากทิ้งแล้วกันนะครับ ผู้บรรยายเราจะเปลี่ยนละทีเนี้ย นี่เขาให้5กลุ่มบังคับ5กลุ่มอาชีพท้องถิ่นไปก๊อปมาก่อนไปก๊อปมาก่อน อาชีพท้องถิ่นนะครับ อาชีพท้องถิ่นแล้วนะครับ กลับไปดูว่านี่แหล่งเรียนรู้อาชีพท้องถิ่นจะมีสีส้มสีส้มทำไงนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ นะครับกดอาชีพท้องถิ่นแล้วเรากดตรงขวา3จุดนี้นะครับ เพิ่มหน้าย่อยนะครับ ก็คือเราจะเอาเขียวไปเพิ่มสีส้มมา1เสร็จมันก็จะก๊อปจากหน้าเนี่ยครับ อาชีพแล้วจะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับ1คุณครูก็ไปเปลี่ยนจากเลข1เป็นชื่อของ อาชีพของคุณครูเองนะครับ แต่ถ้าไม่มีคุณครูก็ลบ นะครับ ลบตรงนี้นะครับ ทีนี้ เอา เพิ่มหน้าย่อยอีกนะครับ2เอา ไม่ใช่ดีไม่ใช่ดีนะครับ ขออภัยนะครับ กด ก่อนเพิ่มหน้าย่อยตรงข้อใหญ่นะครับ ไม่งั้นจะเป็นย่อย เพิ่มหน้าย่อยตรงอาชีพหลักนะครับเป็นหน้า2นะครับ แต่ถ้าคุณครูไปคลิกตรงนี้ แล้วก็เป็นหน้าย่อยมันจะย่อยลงไปอีกนะครับ ลองซ้ำตรงนี้นี่ นะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นหน้าย่อยของมันมันจะเป็น1มันจะไปตรงนี้อีกนะครับ ซึ่งไม่ได้เราจะเลยไปตรงนั้นนะครับ เราก็ต้องไปคลิกตรงนี้ ก็ หน้าย่อยนะครับ3ไปกันเร็วหน่อยนะครับ หน้าย่อยๆเนาะ ทีนี้จะเอาแบบเนี้ย อีก5อันนะครับ ทำไงคลิกตรงปุ่มนี้ ทำซ้ำหน้าเว็บ เมื่อกี้เอาอาชีพไปแล้วเอาอะไรอีกนะครับ ไหนเวิร์ดข้าพเจ้า เอาแหล่งเรียนรู้นะครับ เอาแหล่งเรียนรู้ไปอีก เสร็จสิ้นเอาทีนี้แล้วครับ ก็เพิ่มหน้าย่อยแหล่งเรียนรู้อีกนะครับ1ลองเอานี้มาได้ไหม ก๊อปไปเลย ไม่ได้ครับ ต้องมากดตรงนี้อีก เพิ่มหน้าย่อยมานะครับ2 3 4 นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อาชีพท้องถิ่นเรียนรู้ ทีนี้ เดี๋ยวจะเพิ่มให้ ครบนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะบ่นผมว่า ไหนจะสร้างให้มันครบหัวข้อ นะครับ ทำซ้ำหน้าเว็บนี้นะครับแหล่งเรียนรู้แล้วก็อีกอันในหัวข้อ แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ปั๊บมาแล้ว วัฒนธรรมแล้วก็มีภูมิปัญญาท้องถิ่นสุดท้าย ห้าหัวข้อที่เราต้องทำในรอบนี้นะครับ ไหนไม่ใช่ก็ ลบไป ไม่เอา ผู้ จัด ทำ นี่ให้เครดิตตัวเองหน่อยครับ ทำโอ้โหจะได้ไปโชว์หน่อยว่าฉันมีเว็บไซต์ของฉันเองนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะได้ครบแล้วนะครับ ใน 1หน้าหลักแล้วก็ 5หัวข้อ แล้วก็เรื่องย่อยสีส้มตรงนี้นะครับ จะครบแล้วนะครับคุณครูก็ไปเพิ่มเติมเอานะครับ ในตัวส่วนของ นี่ยุบไว้ยุบไว้ยุบไว้นะครับ ทีนี้หน้าแรกนะครับ ลืมขออภัยครับ มาเมนูละเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับก็มา หน้าทีม นะครับเมื่อกี้เรา เลือก template มาทีนี้ใน template จะมีธีมสี นะครับ ความประทับใจนี่นะครับจะเป็น แต่ template เดิมนะครับแต่เปลี่ยนสีให้ตามสไตล์เรา อาจจะเป็นคนแบบ สีฉูดฉาดคนจะเป็นคนร้อนแรงไงครับ ก็ลองเข้าไปปรับดูกัน ผมก็ใส่เทาๆดีกว่าคนเทาๆนั่นนี่ นะครับ ทีนี้เมนูแรกนะครับกลับมาที่แทรกเมนูแรกที่หน้า home อาชีพท้องถิ่นก็จะโผล่ไปแล้วนะครับคุณครูก็จะมีหน้าย่อยละ ทีนี้คุณครูจะแก้นะครับสมมุติว่าอาชีพท้องถิ่นเนี่ยคุณครูจะแก้หน้าที่หนึ่งก็เนี่ยกดเข้าไปนะครับนี่มันก็จะผ่านหน้าหนึ่ง เรื่องอะไรแหล่งอาชีพอะไรเรื่องอะไรก็เอาข้อมูลลงไปนะครับ นี่ก็บวกไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มอะไรเพิ่มแทรกอะไรแทรกข้อความไป นะครับแทรกรูป ตามสไตล์ของคุณครูเองนะครับ โฮม นะครับ บน บ้านตาก เจ้า นะครับ บ้านตากรวมของเจ้า ไม่ใช้ลบครับลบทิ้ง เอาที่เราจะใช้นะครับ เปลี่ยนรูปภาพเป็นอะไรดีอะอัปโหลดไป มาเป็นของ หารูปอะไรไม่เจอปะ เอา TKP แล้วครับ เอารูปนี้เอาขึ้นไปตัวนี้นะครับจะเป็น ตัวยึดตำแหน่งนะครับว่าเราจะเอาตำแหน่งไหนหรือว่าเราจะให้มันมืดดำไปหรือเปล่า นะครับ ตรงนี้ หกคูณนัดใส่กันนะครับนี่ถ้ามันมืดๆทึมๆโอเคประมาณนี้คุณครูก็เอาไปใส่นะครับ อันนี้คือ กศน.ตำบล บ้านตากเจ้า สร้างมาเพื่อ อะไร ตอบเอานะครับ ไม่ใช้ลบนะครับลบตรงนี้ออก นี่จะเปลี่ยนนะครับยุบได้ไหมเนี่ยครับเมนูก็จะมีครับเราคลิกไปแล้วก็จะบอก แต่เราจะใส่ภาพนะครับก็ นะครับ มันก็ double click ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ หาลองดูครับกดไปปุ๊บปักปุ๊บปัก ครอบตัด ครอบแทรกลิงก์นำออกหรืออะไรนะครับแทนที่รูปภาพอัปโหลดมาเอารูปไป เอาสาววังเจ้าใส่ครับ เอามาแล้วเอาบอสใส่แล้ว ประมาณนี้นะครับ YouTube นี่ ก็จะประมาณนี้ที่เหลือก็ไปปรับแก้ครับให้เป็นของเรานะครับหรือเล่นเล่นหรือเล่นเล่นดูนะครับไม่ยากครับถ้า ไม่รู้ยังไงก็กดกลับกลับกลับ back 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 นะครับ อย่าไปเครียดครับมันไม่พังหรอกครับ เพิ่มไปนะครับ อันนี้ส่วน หลังนะครับส่วนนี้นะครับมันจะโผล่ในทุกๆหน้านะครับเดี๋ยวผมสน.ตำบล อำเภอ จังหวัด คุณครูก็ไปรื้อดูนะครับเดี๋ยวเอาอักษรใหญ่เล็กขนาดไหน เอาเรื่องชื่อเรื่องสีเอา ดำไปไหมครับ นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะคลิกไปทุกหน้านะครับ แล้วก็อยากจะให้มันกลับมาหน้าแรกนะครับ ก็เพิ่มปุ่มเข้าไป HOME หรือว่าหน้าแรกครับ โอ้ ตอนนอนรู้แล้วก้า ไปคลิกตรงลิงก์ก็จะมี ได้ป่ะนี่ ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปหาลิงก์นะ อาจจะต้องทำลิงก์ของหน้าที่2เพิ่มส่วนหางกัน ได้ไหมเอ่ยแก้ไขส่วนท้ายนะครับ ตรงนี้ เพิ่มปุ่มได้ไหมจ๊ะ กลับหน้าแรก ฉันอยากไปหน้าแรก เฮ้ยมาแล้วนะครับ ตรงนี้คลิกมามันจะเป็น home นะครับ หน้าแรก อ่ะ เอาไปใหญ่ๆ ดูนะครับ ทีนี้ ถ้าเราไปโผล่ไปหน้าอื่น หน้าตอนนี้อาชีพท้องถิ่นนะครับ เขาดูไปเสร็จแล้ว เขาอยากจะกลับหน้าแรกนะครับ ก็กดตรงนี้ก็ไปโผล่หน้าแรกนะครับ บนตากเจ้า โอเคนะครับ อ่ะประมาณนี้นะคุณครูก็ไปรื้อดูผมทำตัวฟอร์มนี้มาให้นะครับ ผู้จัดทำก็ไปใส่หาใส่ตรงนี้นะครับ ไปทำภาพทำอะไรเรียบร้อยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ถ้าคุณครูงงแล้วก็เฮ้ยกูทำไม่ได้วะ เมาหัวแล้วนะครับ ไปบ่ได้ไปบ่แกวนละ อยากจะให้เพื่อนช่วยนะครับ เพื่อนเป็น จะให้ผมเข้าไปช่วย หรือจะให้หัวหน้าห้อง หัวหน้ากลุ่มอำเภอนะครับ ช่วยกดตรงนี้ครับแชร์ นะครับ แชร์ ก็พิมพ์เมลเพื่อนไปนะครับ ของผมก็เนี่ย พิมพ์ครูนัทเข้าไป นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีผู้มีสิทธิ์อ่านเอกสารที่เผยแพร่หรือ Auditor นะครับ ให้คลิก Auditor นี้นะครับ คลิก Auditor ตรงนี้นะครับ แล้วกดส่ง นะครับ ทีนี้นะครับครูนัท กดตรงนี้นะครับครูนัท จะมีตรงนี้โผล่เข้าไปในเมลของครูนัทนะครับครูนัทก็จะไปแก้ของผมได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ไปช่วยผมได้ด้วยนะครับ นั่นคือเทคนิคที่เอาคนเข้ามาช่วยหรือว่าเอาคนมาช่วยกันทำนะครับ ทีนี้เข้าไปที่เดิมนะครับ นี่คือเอาคนมาช่วยแล้วนะครับ หรือถ้ายังไงก็เมลผมนะครับตัวนี้นะครับ nfewangchao@gmail.com นะครับ คลิกเข้าไปเป็น auditor ส่วนของเราเองมันจะเป็นเจ้าของนะครับ อีกคนก็จะเป็น auditor นะครับ คือ auditor คือคนที่เข้าไปแก้ไขหรือว่าเข้าไปดูเข้าไปแก้ไขให้เราได้นะครับ อันนี้ อ่ะทีเนี้ยได้ละครับ ทีนี้ถ้าเราทำเสร็จแล้ว นะครับ ต่อไปคือการบันทึกแล้วก็เผยแพร่นะครับ เผยแพร่ก็คือเราจะเอาลิงก์เราออกมายังไงนะครับ ลำดับแรกก็ไปตรงขวามือนะครับ พอเราทำเว็บไซต์เราเสร็จแล้วคลิกเผยแพร่นะครับ มันจะให้เราพิมพ์นะครับ โดยครั้งนี้เราก็จะพิมพ์จังหวัดเราก่อนตากนะครับ ขีดอำเภอเราอำเภอผมวังเจ้านะครับ ขีดชื่อตำบลเรานะครับ ชื่อตำบลเรานะอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เผยแพร่นะครับ เผยแพร่ทีเนี้ยเขาจะให้ส่งชื่อลิงก์เราจะไปส่งยังไงครับ กดตรงนี้นะครับ ตรงรูปข้างๆคนบวกนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะโผล่หน้านี้นะครับ กดคัดลอกนะครับ แล้วก็ไปส่งไปวางในที่ให้ส่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกการปรับหรือว่าคุณครูอาจจะปรับรูปตรงนี้นะครับ ปรับเสร็จแล้วมันเซฟแต่มันยังไม่ได้เผยแพร่ออกในเว็บไซต์เรานะครับ ต้องกดเผยแพร่ก่อนนะครับ มันจะบอกว่าฉบับเนี้ยซ้ายเนี่ยคือฉบับที่เราเตรียมแล้วก็ขวาคืออะไรนะครับ แล้วเขาจะให้ดูแล้วก็โอเคก็กดเผยแพร่นะครับ อัปเดตหน้าโฮมมันก็จะอัปเดตประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนที่เหลือก็ให้ครูไปปรับ ลองปรับใช้ดูนะครับ เพราะว่าโปรแกรมตัวนี้นะครับ สามารถทำได้หลายอย่างเขาถึงให้คุณครูได้ศึกษานะครับ แล้วก็ลองปรับใช้หลาย ๆ อย่างนะครับ ผมจึงไม่ได้ทำสำเร็จให้ทุกอย่างอย่างเช่นเนี่ยครับทำแค่อาชีพท้องถิ่น 5 ก็แหล่งเรียนรู้ที่เหลือก็คุณครูก็ไป adapt ใช้เองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จบคลิปการทำโครงร่างเว็บนะครับ ไว้เท่านี้นะครับ